มา
เอาเลยนะเอาเลยนะเออมาเริ่มเลย
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ไหนควรจะเริ่มไหม
โอเคเริ่มเลย เฮ้ยฉันไม่ให้เธอสัมภาษณ์นะ
ทำไม
โอเค
อ่ะเป็นยังไงคะอุ้ยเป็น พี่คน
วันนี้
ยังไงนะ
งานวันนี้เป็นไงบ้างคะอุ้ยมาเจอแฟนเยอะมากเลย
เป็นไงโฟร์
เป็นไง อ๋อ ดีครับ ก็เป็นงานแรกหลังจากคอนเสิร์ตจบเลยครับ มาเป็นแบบว่าคนเยอะมากเลย ดีใจ ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินว่าผมตอบ
ดีใจจ้ะ
ตอบแล้ว
ดีใจ ดีใจ
อ่าดีใจอุ๊ยแฟนคลับมาเชียร์เยอะมากเลย
เออ
ใช่
ได้ยินได้ยิน
ดังกล้องเหรอ
เออ
จริงเหรอ แฟนแฟนต่างชาติก็ร้องเหรอ
ใช่ใช่
ว้าวโอเคขอบคุณครับ
เพราะหลังจากคอนเสิร์ตอันนี้ถือว่าเป็นโชว์แรกที่ได้มาร้องเพลงตัวเอง
หลังจากคอนเสิร์ตเป็นโชว์แรกครับ
เออ
ปลื้มปิติหัวจิตหัวใจมากครับ
ใช่แล้ว เขาร้องผิดร้องถูกกัน
อ่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคอนเสิร์ตที่ผ่านมาโอ้ย
โอ้โห สนุกมาก แล้วก็แบบว่าคนไปดูเยอะมากครับ ครับ แล้วก็แบบว่า <laughs> แล้วก็แบบว่าสามรอบแล้ว แล้วก็แบบว่าเหนื่อย
จะมีนะ
ใช้พลังงานเยอะ แล้วเจมีไนน์ก็ได้รับการบาดเจ็บนิดหน่อย
เออ
ที่ข้อเท้านี่แหละ
บาดเจ็บจากอะไรคะ
บาดเจ็บจากการ แล้วก็แบบว่าอะไรอะ
เอ้ยแบบว่าอะไรดีอะ
แบบว่าอะไร
อ่ะสรุปคุณเจมีไนน์เป็น
แบบว่า
เออ
อะไร
ทำไมเอ่ย
สรุปเป็นไรขาเป็นไร
ผมไม่บอกครับ
ไม่แฟนคลับเขาก็เป็นห่วงเธอกัน
ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมไม่ได้เป็นอะไรมากครับ
แล้วมันเป็นอะไรเอ่ย
ผมไม่บอกครับ
เอาไม่บอกด้วยเหรอทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่บอก
โฟร์ทโฟร์ท โฟร์ทเจมส์เขาเป็นไร
โอ้บอกหน่อยเออ
ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่บอก
อ่า รู้รู้รู้เพราะว่าเจมส์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นอะไรที่หัวเข่าไม่รู้อ่ะเพราะว่าเขาแบบว่าเหมือนกระโดดผิดท่าหรือว่าอะไรสักอย่างแหละครับตอนโชว์อะไรเงี้ย
ตอนนี้ค่ะแต่ว่าเป็นเป็นตั้งแต่ก่อนรอบสองใช่ไหมคะ
อุบัติเหตุนิดหน่อย
ตอนรอบสองครับ
เออแล้วมันมีผลไหมอ่ะ
รอบสอง
มีครับก็กระเพกกระเพกไปเพลงแล้วครับ
แต่ตอนนี้หายหรือยังคะ
อ่า
ยังไม่หายครับ
แล้วต้องไปหาหมอไหม
ไปหาหมอเปล่า
หายแล้วครับ
หมอว่าไงบ้าง
ไม่บอก
ไม่บอกอีกแล้วทำไมถึงไม่บอก
ไม่หมอหมอบอกว่าเดี๋ยวก็หายแล้วแข็งแรงขนาดนี้เก่งขนาดนี้เดี๋ยวก็หายแล้ว
เออเอออันนี้หมอบอกหรือหมอบอก
หมอไม่ได้แบบว่าให้พัก หมอไม่ได้แบบให้พักขาไปก่อนกระโดดโลดเต้น
หมอให้พักขาครับ
แต่เราพักไหม
<laughs> แต่ว่าเราก็มาโชว์ตัวให้ทุกคนดูไงเพราะเรารักทุกคนมากๆเย่
จริงๆเขาต้องให้พักอีกนานแค่ไหน
เขาก็แค่ให้พักเฉยๆไม่ได้มีอะไรก็มันก็ยังเดินได้อยู่นะ
เออก็รู้แล้ว
เอาเรากลัวเหรอแบบว่าเออพอไปใช้งานเดี๋ยวมันจะเป็นหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมไปเตะบอลกับโฟนเลย
เออ
ใช่
อ่ะในคอนเสิร์ตตอนแรกเมื่อวันเมื่อวันนั้นที่คอนเสิร์ตโฟร์ทบอกว่าจะไม่ร้องไห้แต่ก็
ไม่ได้ไม่ได้ร้องนะ
มีร้องไห้โชว์นะคะ
ไม่ได้ร้องนะ
แค่นั้นแค่น้ำตาไหล
แค่น้ำตาไหลเฉยๆรับภูมิใจภูมิใจเพราะว่าแม่ดูสองรอบเลย
มันประทับใจแค่ไหน อืม
ใช่
แต่เจมส์ยังไงนะคะ
ครับ
ยังไงคะเพราะว่าคุณพ่อ
ผมไม่ได้น้ำตาไหลครับ
คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
ผมเอ่อ ดีดีใจครับดีใจเป็น Impact อะมันก็แบบเป็น เป็นเรียกว่าอะไรอะ เป็นเวทีที่ ศิลปินหลายคนก็ใฝ่ฝันที่จะไปเนาะก็เราได้ไปแล้วแล้วก็ไปสองรอบเลยก็ดีใจครับดีใจที่มีคน support ล้นหลามขนาดนี้
ในคอนเสิร์ตมีเซอร์ไพรส์ด้วยคุณคุณเจอเซอร์ไพรส์
แขกรับเชิญ
ผมเจอเซอร์ไพรส์หนักมาก
เอ อคุณเสียอาการหนักมาก
ความรู้สึก
ผมพูดไม่รู้เรื่อง
นะคะเล่า เล่าถึง moment นั้นหน่อยว่าแบบมันยังไง
เออตอนนั้นผม คือจริงๆอ่ะวันแรกอ่ะผมจะไม่มี guest จะมี guest แค่วันที่สองเพราะว่าพี่หนึ่งว่างแค่วันที่สอง
อืม
แต่ว่าวันแรกเนี่ยผมไม่มี guest เพราะจริงๆผมชวนหลายคนว่างไม่มีใครว่างเลยเขาก็ชวนพี่นนท์ไปใช่ไหมแล้วพี่นนท์ก็บอกเขาไม่ว่าง
อืม
แล้วผมก็เลยแบบอ่ะอ่ะร้องเพลงเขาสองเพลงแล้วกัน
อ๋อ
แต่ว่าเขามาเขามาในเพลงแรกทุกอาทิตย์ที่สวยงามมาเซอร์ไพรส์แล้วตอนช่วงพูดคุยเนี่ยผมก็คุยไม่รู้เรื่องว่าอะไรวะอะไรนี่มันคือความจริงหรือนี่มันภาพโฮโลแกรม ก็แต่ก็แต่ก็ดีใจครับดีใจมากเลยครับดีใจ
ตอนแรกคือตอนที่เรารู้ว่าเอ้ยวันแรกของเราจะไม่มีแบบไม่มี guest อะรู้สึกยังไง
ก็ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็รู้สึกแบบแค่ทำโชว์ตัวเองให้ดีที่สุดใช่
แต่พอเขามาก็
เข้ามาก็เติมเต็มส่วนนั้นครับ
เออ ส่วน
I love you man
เออ
ผมจะบอกรักพี่พร่ำเพรื่อไปอย่างนี้ต่อไป
เออ แต่วันนี้ยังไม่ได้บอกนะวันนี้วัน
เอาวันนี้วันนี้บอกเลย
I love you
นี้เลยนะ
I love you idol นนทนนท์นะ
เออ ส่วนฝั่งนู้น
เราโฟร์นะคะ
อ่าส่วนโฟร์นี่ก็คือชวนทุกคน
เป็นยังไงบ้างครับแขกเรา
ลง TikTok นะคะท่าเต้นคุณนะ
ใช่ครับถือโอกาสโปรโมทเพลงเลย ครับน่ารักครับน่ารักทั้งคู่เลยทั้งแอลลี่ก็แอลลี่ก็เก่งมากเลยผมก็เลยแบบว่าชวนเขามาคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วก็พิกซี่ก็เก่งมากๆ พิก อ๋อตกใจโทษทีครับ อ่าพิกซี่อะครับพิกซี่อ่าเห็นว่าเขาซ้อมคิวเขาซ้อมกับผมแค่หนึ่งครั้งเองแล้วก็แบบว่าโชว์จริงเลยอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเก่งมากๆแต่ละคน
อย่างอย่างเจมีไนน์เขาอ่าเลือก guest ก็ชัดเจนอ่ะพี่หนึ่งทำงานร่วมกันเป็นแบบพี่นนท์ก็เป็นไมค์นะสองคนนี้ทำไมคุณเลือกสองคนนี้ไอ้สองสองศิลปินนี้
อ่าเพราะความสามารถครับความสามารถล้วนๆเลยไม่มีแบบว่าไม่มีแบบว่าชอบเลยไม่มีเลยครับ
เอาไหวถามเจมีไนน์ทำไมโฟร์เลือกสองคนนี้
ผมคงจะพูดไม่ได้
ชื่นชอบครับติดตามผลงานเพราะว่า อ่าแอลลี่กับพิกซี่เนี่ยน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเก่งมากๆใช่ก็เลยแบบว่าชม
พอผ่านไปแล้วสองรอบคนดูแบบ ดูเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยจะแบบจะเห็นเพิ่มรอบไหมคะจะแบบมาจัดมาหมายถึงว่าแบบ
เฮ้อฮะ
คอนเสิร์ตหน้าเหรอครับ
มาจัดเออมาเออมา encore อีก
โอ้ เดี๋ยวรอก่อน
คอนเสิร์ตหน้าเหรอ
รอก่อนแล้วกันเพราะว่าเพิ่งจบไปแต่ว่าก็คิดว่าถ้าเป็นแฟนๆอยากดูก็ต้องต้องมีอีกครับผม
ใช่ น่าจะต้องมีอีกก็ได้
ถ้าทุกคนอยากดูนะ <laughs> เออใช่
ครับ เสร็จแล้ว เหรอ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบ